นะครับวันนี้พบกับโมจิโต้
โมจิโต้แบบพื้นพื้น พื้นถนน
แบบพื้นพื้นเมือง
พื้นบ้าน
พื้นบ้านไม่ใช่พื้นบ้านพื้นเมืองเลยครับ
แบบไม่มีอะไรอยู่ในตู้เย็นก็เอามาทำได้
อ้าวเรา มีสูตรผสม จัดทำมาแล้วหั่นมะนาวเรียบร้อยมาเลย
ปิด แข็งแป๊บ
อันนี้เป็นขั้นตอนอะไร หั่นมะนาว ไม่ต้องเอาเม็ดนะครับ โอ้ฝีมือเนี่ย อันนี้เราจะทำอะไรนะ มาชิโตะ มาชิโตะคืออะไร
ก็เหล้าที่เคยทำให้กินนะเนี่ย
มาชิโตะเหล้าเหล้าผสม
แต่ไม่ไม่มีใบสะระแหน่ไม่มีนะ กินแบบธรรมดานะ
ได้ได้ได้หมดกินแบบไหนก็ได้ครับ มาชิโตะ ขั้นแรกก็ต้องหั่นหั่นมะนาวไว้ก่อนนะ
มะนาวแค่ลูกเดียวก็พอถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวคีบ โอเค
อ่ะเริ่มเลยครับ มะนาวใส่แก้ว มืออย่าบังนะ
น้ำตาลทรายแดง ถ้ามีน้ำผึ้งก็น้ำผึ้ง
อืมอันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงใส่เข้าไป แต่ก็คนเหมือนเดิม เขาเรียกอะไร
บดไอ้เขาเรียกว่า
ขยี้ขยี้ขยำ
ขยี้ให้น้ำมะนาวกับน้ำตาลมันเข้ากันนิดนึง ไม่ใช่ขยี้จนเปลือกขมนะเอาแค่แบบ พอน้ำมันออกเนี่ย เนี่ยน้ำมันก็ออก กับน้ำตาลทราย
อืม ถ้าขยี้มากเปลือกมันจะขมถูกไหม เราก็เลย
เอาแค่พอมันออกมา
ไม่ต้องให้มันขมมาก
อันนี้แบบไทยๆ
อ้าววอดก้าวอดก้า
วอดก้าไทยนะ ใส่ไปสอง สองช็อต
วอดก้าไทยเหล้าขาวแหละ ใช่ไหม อืม
คุณก็คน ไม่ต้องใส่น้ำแข็ง ใช้มือเลยนะ
ได้ได้ ใส่ไปเลย ตามสะดวกสบายครับ โอ้
พอ ใหญ่ไปสิ อ่านี่ แค่นี้ก่อน แล้วเราก็ใส่โซดาโซดาไม่มีก็ ใช้สีเลมอน
อ่าใส่เข้าไป เขาเรียก เลมอนโซดา คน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  แล้วน้ำตาลอะไรน้ำตาลทรายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ใช่
ใส่ไปยัง
เอาเมื่อกี้ไม่เห็นหรอ
อ๋อน้ำตาลทรายใส่ไปแล้ว
อือฮึเนี่ยมันสีมันออกมาแล้วเห็นไหม อ่ะ ถ่ายมาแล้ว
สีอะไร
ไม่หมายถึงมันเป็นสีน้ำตาลเห็นไหมล่ะน้ำตาลทรายแดงไง
อืม
เสร็จเรียบร้อย
อันนี้เรียบเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เรียบร้อยแล้วขาดสลัดสะระแหน่ไม่มีเฉย
โอเค อันนี้ ดื่มได้แล้วครับ แต่ถ้าดื่มมากก็เมาเหมือนกันถูกต้องไหม
อือฮึ
อ้าวอันนี้ดีๆครับจาก วี เค ตะลอนทัวร์ มอบให้ สำหรับมื้อเย็น ขอบคุณครับ